ฤหัสบดีเวลา สองทุ่มยี่สิบ ช่อง สาม เริ่มวันพุธที่ สิบห้า กรกฎาคมเป็นตอนแรก ภายในงานเลี้ยงเปิดตัว เครื่องสำอางยอร์กแบรนด์ดังระดับโลกที่มิสเตอร์โรเบิร์ตเป็นหุ้นส่วน กสิดิษฐ์เวโรจน์นักธุรกิจหนุ่มสุดหล่อ หนึ่งในแขกระดับ Super Very Very Important Person หรือ Super วี วี ไอ พี นั่นเอง เขาได้รับเชิญให้มาร่วมแสดงความยินดี แต่เขาก็ต้องประหลาดใจ เมื่อมิสเตอร์โรเบิร์ตได้แนะนำให้เขารู้จักกับ The Plan ธุรกิจ Perfect Wife บริษัทจัดหาภรรยาที่สมบูรณ์แบบ เฉพาะลูกค้าที่คัดสรรแล้วว่าคู่ควร กสิดิษฐ์ไม่ทันฟังจนจบก็ปฏิเสธทันที หนุ่มหล่อไฮโซ ทายาทผู้บริหาร วี เอ็กซ์ Logistics หล่อรวยเลือกได้อย่างเขาไม่ขาดแคลนผู้หญิงสวยสมบูรณ์แบบมาเคียงข้าง ถึงขนาดต้องใช้วิธีนี้ในการหาคู่ควง โดยเฉพาะการหาภรรยายิ่งไม่เคยอยู่ในความคิด และอีกเหตุผล กสิดิษฐ์ไม่เห็นด้วยกับธุรกิจที่นำผู้หญิงมาเป็นสินค้าเลย จึงไม่ปกปิดอาการที่จะแสดงท่าทีว่ารังเกียจและไม่พอใจ โครงการ Perfect Wife ของ The Plan บริษัทจัดหาภรรยาสมบูรณ์แบบ ล็อกสเปคได้ ฝันหรือหวังภรรยาที่มีคุณสมบัติอย่างไร ตั้งแต่รูปร่าง หน้าตา สัดส่วน ผิวสี การศึกษา ชาติตระกูล หน้าที่การงาน หรือแม้กระทั่งรสนิยมทางเพศ ก็สามารถจัดให้ ที่สุดยอดคือ ลูกค้าสามารถทดลองใช้สินค้าก่อนได้เป็นเวลา สาม เดือน ถ้าไม่พอใจบริษัทจะชดเชยเป็นเงินค่าเสียเวลา แต่คุณต้องเป็นเศรษฐีระดับซูเปอร์ วี วี ไอ พี เท่านั้น มิสเตอร์โรเบิร์ตเดินหน้าแล้วไม่มีวันถอย ยังรุกกสิดิษฐ์ต่อ โดยอ้างเป็นเรื่องสถานการณ์ที่ วี เอ็กซ์ Logistics ผิดพลาดเรื่องการขนส่งสินค้า มากดดันให้กสิดิษฐ์ทบทวนข้อเสนอเกี่ยวกับโครงการ Perfect Wife โดยรับรองว่าสินค้าไม่ธรรมดาอย่างแน่นอน แต่กสิดิษฐ์ก็ยืนยันปฏิเสธ พร้อมตอบกลับด้วยคำพูดที่ว่า ผมเชื่อว่าเครื่องสำอางเป็นสินค้า แต่สำหรับผู้หญิงเธอไม่ใช่สินค้า ดาวชลดา เกียรติสิริกรกุล เป็นผู้หญิงที่กสิดิษฐ์ได้เจอเธอโดยบังเอิญจากอุบัติเหตุเดินชนกัน กสิดิษฐ์มองดาวไม่วางตา ในที่สุดเหยื่อก็ติดกับดัก ดาวคือสินค้าที่ทางมิสเตอร์โรเบิร์ตเตรียมไว้ให้กสิดิษฐ์ ซึ่งเป็นเป้าหมายของ The Plan โดยมีวลัยลักษณ์และกิจชัย พ่อและแม่ของกสิดิษฐ์อยู่เบื้องหลัง เพื่อให้ดาวมาเป็นเลขาของกสิดิษฐ์ ชลดาสินค้าทดลองใช้ที่ผ่านการอบรมมาอย่างดี มีหน้าที่ทำทุกวิธีให้ลูกค้าตัดสินใจเซ็นสัญญาเป็น Perfect ไว้ ยกเว้นกฎเหล็กอย่างเดียวคือ ห้ามรักลูกค้าเด็ดขาด เพื่อนสนิทของก๊วนเพื่อนกสิดิษฐ์มีแอนนาและโชนแสง ซึ่งเป็นเจ้าของคาเฟ่สุดแนวรวมอยู่ด้วย โชนแสงเป็นคนกลัวแป้ง เมียขี้หึงมากที่สุด แต่ก็รู้ดีว่าแอนนาเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อ เพราะแอบรักกสิดิษฐ์อยู่เงียบๆไม่เผยตัวมานานแล้ว แอนนา Windows Display Design เพื่อนสมัยเรียนมัธยม ประทับใจที่กสิดิษฐ์มองเห็นว่าตนเองสวย แม้ใครๆจะตั้งฉายาเธอว่าอ้วก เธอพยายามที่จะเปลี่ยนแปลงตัวเองเพื่อหวังว่าวันหนึ่งกสิดิษฐ์จะรับรู้ถึงความรู้สึกของเธอ ในด้านธุรกิจของ เว เอ็กซ์ Logistics มีคู่แข่งที่สำคัญคือ เอ แอนด์ เอส Logistics ซึ่งมีมหานทีเป็นเจ้าของ กสิดิษฐ์และมหานทีต้องแข่งขันกันในเรื่องงานแล้ว ยังต้องแข่งขันกันในเรื่องความรัก เพราะดันมาประทับใจในผู้หญิงคนเดียวกันก็คือดาว มหานทีมีน้องชายชื่อภูผา เป็นคนที่ทำตามความต้องการของตนเอง เห็นว่าพี่ทำธุรกิจดีอยู่แล้ว จึงไปเป็นเชฟ และเปิดโรงเรียนสอนทำอาหาร และเคเทอริ่ง ไม่ต้องการมีส่วนร่วมกับธุรกิจของครอบครัวแต่อย่างใด ดาวชลดาสมัครเข้ามาทำงานในตำแหน่งเลขานุการของกสิดิษฐ์ โดยมีเบื้องหลังการผลักดันจากคุณวลัยลักษณ์แม่ของกสิดิษฐ์ที่ต้องการหาผู้หญิงสวยสมบูรณ์แบบให้กับลูกชายตนเอง ฝ่ายพ่อกิจชัยนั้นถือคติว่าหลังบ้านที่ดีย่อมสร้างนักธุรกิจที่ดี เชื่อภรรยายินดีควักเงินจ่ายค่าบริการให้กับเดอะแพลน ซึ่งกสิดิษฐ์ไม่ทำให้แม่ผิดหวัง เพราะประทับใจในตัวดาวเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว ดาวเข้ามาทำงานในบริษัท เว เอ็กซ์ ต้องรับมือกับปัญหารอบด้าน ไม่ว่าจะเป็นเมตตา เลขาเก่าที่คอยเขม่น เพราะกลัวตัวเองถูกเลื่อยขาเก้าอี้ ชอบใช้ความเก๋าข่มดาว และยังร่วมมือกับแอนนา เพื่อนสาวที่แอบหลงรักกสิดิษฐ์ โดยมีเมตตาและสาธิตหรือเท็จ เพื่อนสาวกึ่งสตรีปากจัด พร้อมแลกร่วมมือกับแอนนาในการกำจัดดาว จารุณี ภรรยาของวันชัย น้องชายของกิจชัย ดังนั้นจารุณีจึงเป็นคู่สะใภ้ของวลัยลักษณ์ที่ไม่ต้องการให้กสิดิษฐ์ติดใจเลขาคนสวย แล้วมีลูกชายคนแรกให้กับครอบครัว เพื่อสืบทอดตำแหน่งผู้บริหารของ เว เอ็กซ์ และดาวเองต้องคอยแก้ไขความเข้าใจผิดของกสิดิษฐ์ที่คิดว่าเธอมีใจให้กับมหานที รวมถึงกชกร น้องสาวขี้งกที่ห่วงพี่ชายยิ่งกว่าอะไรในโลกนี้ กสิดิษฐ์นอกจากต้องแข่งขันกับคู่แข่งทางธุรกิจที่แข็งแกร่งอย่าง เอ แอนด์ เอส Logistics แล้ว ยังต้องรับมือกับจารุณีที่ต้องการยึดตำแหน่งผู้บริหาร และเป้าหมายอันคลุมเครือของ The Plan ในการนำเสนอสินค้า และแอนนาที่พยายามแทรกกลางระหว่างความรักของกสิดิษฐ์และดาว ท่ามกลางความรักที่กำลังเริ่มก่อตัว ดาวกลับรู้สึกผิดกับการหลอกลวงของตนเอง เธอรู้ว่าทุกสิ่งที่ทำไปก็เพื่อพ่อของตนเอง และเริ่มรู้ว่าตนเองเริ่มหลงรักเป้าหมาย แต่แล้วก็เกิดเหตุการณ์ตาลปัตร เมื่อแอนนาเปิดเผยว่าดาวคือสินค้าของ The Plan กสิดิษฐ์เสียใจกับเรื่องราวที่รับรู้ จึงตั้งใจทำทุกอย่างเพื่อให้ดาวเจ็บ ท่ามกลางความผิดหวังเสียใจ และความเข้าใจผิดต่างๆ วลัยลักษณ์จึงชักสีหน้ารังเกียจ และเตรียมหาสาวคนใหม่มาเป็นสะใภ้ทันที ความจริง The Plan ได้สร้างโปรไฟล์ใหม่ให้กับดาว แปลงอีกาให้เป็นหงส์ สร้างประวัติอันแสนไฮโซใหม่ให้กับเธอ ความจริงเธอเกิดในชุมชนปากกัดตีนถีบ แต่เพราะต้องการช่วยเหลือพ่อที่เป็นมะเร็ง และต้องใช้เงินในการรักษาเป็นจำนวนมาก เพื่อนสนิทที่ชื่อเมนี่ ซึ่งเป็นเลขาและทำงานให้โรเบิร์ต จึงปรึกษาและแนะนำให้ดาวไปยืมเงินจากโรเบิร์ต เมนี่คิดเพียงช่วยเพื่อนที่กำลังกลุ้มใจกับหนี้นอกระบบ แต่ไม่มีส่วนรู้เห็นกับการแบล็กเมล์แต่อย่างใด เพราะการทำงานในโครงการ Perfect Wife ของ The Plan เป็นงานลับๆ โรเบิร์ตที่สร้างขึ้นมาเพื่อหาคู่ให้กับพวกมหาเศรษฐี เพื่อให้สาวๆในโครงการนี้ไปเก็บข้อมูลเชิงลึกของผู้บริหารมาแบล็กเมล์ โดยใช้ความลับเรื่องผู้หญิงมาข่มขู่ สมบัติพ่อของดาวเคยทำงานกับ แวร์เอ็กซ์ ในฝ่าย Maintenance ตู้คอนเทนเนอร์ เขาทำงานมาตั้งแต่กสิดิษฐ์ยังเด็ก และลาออกไปก่อนจะพบในภายหลังว่าป่วยเป็นมะเร็งเม็ดเลือด อันเกิดจากการสะสมของสารเคมีที่อยู่ในสีที่ใช้พ่นตู้คอนเทนเนอร์ ต้องจำนองบ้านหาเงินหลักล้านเพื่อปลูกถ่ายไขกระดูก และ เว เอ็กซ์ ปฏิเสธการช่วยเหลือ เนื่องจากสมบัติลาออกไปนานแล้ว ช่วงที่ดาวไปทำงานมีปุ้มมาคอยดูแลสมบัติแทน หลังจากที่ความลับของดาวถูกเปิดเผย ดาวกลับได้รู้ว่าจารุณีและโรเบิร์ตเป็นผู้อยู่เบื้องหลังการลอบยิงกสิดิษฐ์ การปล่อยข่าวต่างๆ เพื่อปั่นหุ้นของ เว เอ็กซ์ และวางแผนโกงบริษัท โดยมีคนในบริษัทรู้เห็น เธอจึงพยายามทำทุกอย่างเพื่อช่วยคนที่ตนเองรัก จนทำให้ตกอยู่ในอันตราย แต่การเข้ามาเพื่อช่วยเหลือกสิดิษฐ์ ทำให้บางคนที่เคยมองเธออย่างไม่เป็นมิตร หันมาเปลี่ยนมุมมอง และพร้อมจะอยู่ข้างเธอ เช่นแป้ง ที่เคยมองว่าดาวตั้งใจจะมาหากินกับผู้ชายรวยๆอย่างกสิดิษฐ์ และมหานาทีจึงไม่ชอบใจ ภายหลังเข้าใจและกลับมาเอาใจช่วยสุดฤทธิ์ แม้แต่กชกรน้องสาวของกสิดิษฐ์ไม่ชอบที่ดาวเอาเต้าไต่หวังจับพี่ชาย และไม่ชอบแอนนาที่ดูเหมือนเพื่อนที่หวังดีกับพี่ชายตัวเอง แต่ความจริงไม่ใช่ ดังนั้นเมื่อเธอเห็นว่าดาวช่วยพี่ชายตอนได้รับความเดือดร้อน โดยไม่หวังอะไรตอบแทน จึงยอมรับดาวตั้งแต่นั้น แต่ภายใต้สถานการณ์อันเลวร้าย มหานาทีได้มาคอยช่วยเหลือดาว และบอกความในให้เธอรู้ สุดท้ายแล้วดาวจะเลือกใคร ระหว่างมหานาที ผู้ชายที่หลงรักเธอและพร้อมจะอยู่เคียงข้างเสมอ หรือคนที่เธอรัก และพร้อมที่จะเริ่มต้นชีวิตใหม่ในฐานะเมียอาชีพ อย่างไม่หวั่นเกรงอุปสรรคไปกับกสิดิษฐ์ ลูกค้าที่เธอหลงรัก มาร่วมลุ้นความรักของเธอว่าจะลงเอยอย่างไร ติดตามต่อไป อย่าลืม